ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทร์ Suoer 1000Va ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากกทม เป็นลูกค้าเก่าที่เคยส่งมาซ่อม เมื่อราวๆเดือน 9 ปีที่แล้วนะครับ ก็ผ่านมาเกือบๆ1 ปีแล้ว ลูกค้าก็ส่งกลับมาซ่อมอีกครั้งหนึ่ง ครั้งก่อน ที่เคยส่งมาซ่อมด้วยอาการ ชุดไฟเลี้ยงไหม้นะครับ ชุดไฟเลี้ยงช็อตไหม้เนื่องจากพัดลมไม่หมุน นะฮะพัดลมไม่หมุนทำให้ชุดไฟเลี้ยงช็อตเสียหายนะครับ แต่ครั้งนี้ลูกค้าส่งกลับมาซ่อมด้วยอาการ error ไม่ run นะ ลูกค้าแจ้งว่าเครื่อง ไม่ run ไฟเขียวนะครับ ไฟแดงกระพริบอย่างเดียว ก็ผ่านไปประมาณ 1 ปีและไม่รู้ว่าลูกค้า ได้ถอดเครื่องดูแลออกมาดูแลทำความสะอาดบ้างหรือเปล่า ดูจากสภาพเนี่ย มันมีทั้งหยากไย่ทั้งฝุ่น เนาะ เพราะครั้งก่อนผมก็น่าจะเคยแนะนำว่าให้ลูกค้าหมั่น ถอดออกมาทำความสะอาดเป่าฝุ่นดูแลพัดลมด้วย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพัดลมไม่หมุนมันจะช็อตอีกนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่ได้เสีย ทางฝั่ง DC เนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าพัดลมยังทำงานปกติหรือเปล่า ครั้งนี้ลูกค้าแจ้งว่ามัน error ไม่ run นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาแกะตัวเช็คดูกัน ตัวนี้ไม่เคยซ่อมเนาะไม่เคยซ่อมนะ ลูกค้าบอกว่าเคยส่งมาซ่อม แต่จำอาการไม่ได้ว่าซ่อมอะไร แต่ว่าตัวนี้ไม่เคยซ่อมน่าจะเป็นคนละตัวกันที่ลูกค้าส่งมาเนาะ นะครับ ดูจากสภาพแล้วยังไม่เคยซ่อมเลยนะ เพราะดูจากร่องรอยกาวที่เขาหยอดไว้บริเวณน็อตเนี่ย ยังไม่เคยถูกถอดนะครับ ทั้งสองฝั่งเนาะ สภาพภายในก็ไม่มีฝุ่นเท่าไหร่นะครับ ยังไม่เคยผ่านการซ่อมเนาะ เดี๋ยวลองเช็คดูทางฝั่ง AC นะครับว่ามี MOSFET ช็อตกี่ตัวเนาะอันนี้ฟิวส์นะสภาพฟิวส์ก็คือฟิวส์ขาด มี MOSFET ช็อตแน่นอนนะครับ ทางฝั่ง AC นะครับตรวจเช็คแล้วมี MOSFET ช็อตอยู่ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คือ ตัวที่มันช็อตเนาะนะครับ สองตัวนี้คือเปลี่ยนเข้าไปใหม่ นะครับ เปลี่ยนเสร็จวัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง 4 ตัว นะครับ สัญญาณก็เป็นปกตินะครับ สัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์ นะฮะปกติทั้ง 4 ตัวแล้ว เดี๋ยวจะทดสอบ รันเบื้องต้นนะครับ ว่าเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่า เครื่องสามารถรันได้นะครับ การผลิตไฟ นะฮะ limit กระแสไว้ 3 แอมป์ก็ได้อยู่ที่ราวๆ 100 วัตต์นะครับ ปกติ 103 วัตต์เนาะ ตัวเครื่องก็ทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมใส่ไอตัวแผ่นเหล็กประกับ ยึด MOSFET ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงๆอีกรอบหนึ่ง ครับใส่แผ่นเหล็กประกับยึด MOSFET เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมา test กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้จะ test ที่กำลังวัตต์สูงๆ มาดูว่าตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์จะผลิตไฟออกมาปกติหรือเปล่านะครับ ใช้กระแส 18 แอมป์ ต้องได้อยู่ที่ราวๆ 600 วัตต์นะครับแต่ดูการทำงานของพัดลมด้วยว่ายังปกติไหม ดูกำลังวัตต์นะฮะ ได้อยู่ในช่วง 590 ถึง 600 นะ ถึงจะถือว่าปกตินะครับ 596 อยู่ในช่วงราวๆ 590 กว่าๆนะครับ ถึง 600 วัตต์ถือว่าปกติ600 วัตต์นะ สูงสุด พัดลมนะครับ พัดลมทำงานปกติทั้ง2ตัวเนาะ ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้อาการ error ไม่ run เนาะตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นตัวเดียวกับที่ลูกค้าเคยส่งมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าพอแกะตรวจเช็คแล้วปรากฏว่าเป็นคนละตัวนะ ลูกค้าส่งมาปีที่แล้วเนี่ยมัน มีอาการไหม้อยู่ทางไอตัวภาคจ่ายไฟ นะครับ แล้วก็พัดลมไม่หมุนแล้วภาคจ่ายไฟมันไหม้นะแต่ตัวนี้ยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับ โดยจากสภาพแล้วยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะฮะอาการที่เสียคือ error ไม่ run มี MOSFET ช็อต สองตัวนะครับฟิวส์ขาด เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ ก็คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ